บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ แปดสิบ ข้าพเจ้านาย Chaiwat C. Penkonrromde ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัคราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สักขโมคตัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาหาเนเคหาวถุมหิเคเตภุมาจยันตุเทวาชลถัลวิสเมยขคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาโทเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกริยคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจโจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจโจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจโจเจนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัตถิงปัญจมัตถิภิกขุสัตเทหิสัพเพเหวะ รหันติหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภวันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอาตโขจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตถิหิภิกขุสเตหิสัพเพเอวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุยะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยามะอุปสังคมิตวาภควโตปสันติเกปเจกคาถาภสยมาติอัตตะอัทโขตาเทวตาเสยทาภินามะภลวาปุริโสสัมมจิตังวาพหังภาสารยะภาสายตังวาพหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเอเวสุอันตรหิตาภควโตปะโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตา ภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสนิเกอมังคตังอภาสิ มหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมายังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตตะภิกขโวสมาทังสุจิตตังอดโนอุชุกมะกังสุสารถีวาเนตานิคเหตวะอินทิยานิรักติปันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสีเจตวาขีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเต คามิสันติอปายภูมิปหายมนุสสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภุเยนะสัน ภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิวติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอภเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวอภิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวทุกกายา เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนัสสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมบันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาอัตโวเอตทโวจะ สิโลกมนุษย์กสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาหิริพรัมปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสลินาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมะนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวะคะเวเนกปิลวัฏเวตโตมันทิสัทธา สาวเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสสนังอเปเกสัตมัทธคุงอสหัสสังอาทัสตริงสตังเอเกสัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาอหุตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานาจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเทวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยคาภุมาคปิลวัฏวะอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสเมติงวนังชาสหัสสาเหมวตายคานานาทวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสเมติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานาทวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสเมติงวนัง อิเจเตโสลัสสหัสสายคานานาทวานิโนอิติมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสเมติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาทวานิโนอิติมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนังสเมติงวนังคุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตตสหัสสังยขานังยปะยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคสมิติงวนัง ภูริมันจาทิสังราชาทตระโทปสาสติกันทมานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสิโนมัทธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิโรโหตปสาสติกุวันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธาปิทัสสาภโวอินทานามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสิโนมัทธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธาปิทัสสาภโวอินทนามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสิโนมัทธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธาปิทัสสาภโวอินทนามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสิโน มัทธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสังจตาโตจตา โรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทลมนาอทังสุวเนกปิลวัฏเวเทสังมายาวิโนทัสสาอาคูวจนิกาสถามายากุเตนทุเวเพนทุวิภูจวิพุโตสหจันนะโนกามะเสโถจะเอนุมันทุนิมันทุจะปานโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพอุปอาคูปัจจะสิโขเจวะ ติมพรุสุริยวัชชาสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกาคพลัสสตระอาคูปายคาสยาติพิยมุนาทัตถรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานโคโสภคาสมิติงวนังเอนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาพิปกิปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามะ ชะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสิปุสุปันนโตเขมมะคาสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวยันตา นาคาสุปันนาสารนามคังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาภิสมา อสุราธานาเวคสาเวปัจจิสุติเวปจิตติสุจิติจาปาระปหาราโทนะมุจิสหสตัญจปริพุตานังสเพเวโรจนามคาสันนหิตวาปลิงเสนัง ราหุพัทมุปะขมุงสมโยธานิพันธเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสห เมตตากรุณากายิกาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทถากายาสเพนานัทวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยสัสสิโนมัทธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหาลิจะอาสมาจะทวิเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุระเคตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุระเคตานคตานิปุระคิตวะอาคุมันทวะลาหากาวะสุนังวสโวเสโถสโคโปสโกปะคะโอรินทโททัสเสเตทถากายาสเพนานัทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวโนอันโสสัสสิโนมนามานาภิกมุงภิกขุนังสเมติงวนังอัฏฐาคูตะหะภูเทวาชาลามะคีสิขาริวะอริตกาจะโรชจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหตมาจะอจุตาจะอเนชกาวิสุรยะรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโน ทัสเสเตเทธากายาสเพนานาทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาหิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหริโยเทวเยจโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทธากายาสเพนานาทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะกายหาปโมขหาอุทา อาคูเทวาวิจักขณาสมาทัตตาหาราคชาปิสกาจยสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทธากายาสเพนานัทวันนิโนอิทิวันโตชุติมันโตอนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิตาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมปิตกาลามาเสถาโชตินามานาอาส นามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทธากายาสเพนานัทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนะวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามาวัญญนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะ พวุธาชาติมัคคีลังโอคาตินมนาสวังไสเขโมคตารังนาคังจันทังวะอติตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหัสนาโกมาโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหัสพมโลกนังพมามหามหาพมาภิติทัติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสระอาคูปะ เจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาทิโตปริวาริโตเตสสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเก มารักเสนาอภิกามิปันสาคณสะมันทิยังเอถาคณถาพันธถาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาจะเปปริวาเรถะมาโวมุจิถาโกจินัง เอติตถามหาเสโน กันหาเสนังอาเปสยิปนินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโคเมโคธนยันโตสวิชุโก ทาโสปัจจุวาทติสังกโทอาสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตมัตยิสัทธาสวเกสสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาตภิกโว เตจะอัตตปมะกรมพุทธสุตวาพุทธศาสนังวิตาราคีปกามุงเนสังลมัมปิอิชยุ สัพเพวิชิตสักขามาทายติตายสัสสิโนโททันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่แปดบทสวดธรรมจักรกัปปวนะกัปปัตวะกัปปวัตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคะเนมิคทาเยตตะโขภควาปัจจวคียภิกขุอมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปปิชเตนะนาเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามาสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโพถุเชโกอนะริโรอนัตถสันหิโตโยจายังอติกะละมาฐานุโยโคทุโขอนะริโยอนัตถสันหิโตเอติเตภิกขเวอุปวันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสมปทายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสมปทายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอทังคิโกมะโคเสถิสังกัป ธัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสมปทายะ นิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโสมนัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะลภติตัมปิทุกขัง สักขิเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภวิกา นันทิราคะสหคตาตตตตตาพินันทินีเสยถีทังกัมมัฏฐาภวตนาวิภวตนาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโทโยตัสสายวะตัณหายะเสสวิราคะนิโรโธ จาโคปตินิสักโคมุติอนาโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอทังคิโกมัคโคเสยถีทังสมาธิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังทุกอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุโพปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปริทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปริทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิวิโลโกอุทปฏิอิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปริทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุโพปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปริทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปริทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ ยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวัทสาการังยถาพุตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพมะเกสัสสมณะพามณิยาปชายะสเทมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอธิสัมพุทโธปัจจยาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตังทวัทสาการังยถาพุตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเว ตเทวเกโลเกสมาละเกสพมะเกสภสัสสมณะพามนิยาปชายะสเทมนุสยะนุตรังสัมมาสวัติวิสัมปโทปัจจยาสิญญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปติอกุปาเมวิมุตติอายมันอายมันติมาชาตินัตถิฐานิปุณพโวติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุอิมัสมินจะปนะเกยปะนะเวยากรณสมิงพัญญามาเนอายสมัตโตคนทัญญสะ วิรชังวิตมะลังธรรมจักขุงธรรมทปฏิยังกิจิตสมุทัยธรรมังสัมพันตังนิโรธธรรมันติ ปฏิเจปะ จะภควตาธรรมจักเกภุมาเทวาสัตตมนุสาเวสงเอตัมภควตาภารณสียังอิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังพมจักกังปฏิตังอปฏิยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพามุนาวาเกนจิวาโลกสมิติกุมันทานังเทวนังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตุตวา ตาวติงสาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวา นางสัทธังสุตวายามาเทวาสัตตมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตุสิตานัง เทวานังสัทธังสุตวานิมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานรตินางเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงเประนิมิตวสวัตตินางเทวาสัทธังสุตวาพมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงธรรมเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตาเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปฏิตังอปฏิยังสมเนนวา พามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนายาวะพัมมโลกาสัทโทอภุตคัจจิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสังคัมปิสัพพคัมปิสัพพเวทิอปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเก ปตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิสะ อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอินยาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหังอายสมโตโกนทัญยัสสะอายาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสิติ บทที่สิบเก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาตนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังสุทโธภควาติบทที่สิบธรรมานุสติสวัสดิขาโตภควตาธัมโมทันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกจัตปัจจัตตังเวทิโพวินยูหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังอีตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานะสันตุปทวาสเพภุขาวูปสเมนตุเตสังกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูวสัมมนังธรรมเตเชนะโสตินานะสันตุปทวาสเพภวาพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตัณหากราทโยพุทธาอทวิสตินายกาปฏิสัพเพปฏิติตามหังมุตตะเกเตมุริสาสลาสีเสปฏิติโตมหังพุทโธธโมทวิโรจเน สังโฆปฏิติโตมหังอุเรสภคุณากโร หาทเยเมอนุโรโทสารีปุโตจะทักขิเนโกทัญโยปิติภาคสมิงโมคลโนจวามะเคทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุรากัสสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสวิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโคโสมหังวัฒเนนิจังปฏิสาสีคุณากรปุณโนอังคลิมาโลจะอุปาลีนันทเสวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทราพิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเกเชนะอัคคังเคโสสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจโตอาสิ วาเมอคิมาลกังทันนะขันธโมรปริตัญจะอาตานันติยสุตกังอากาเสชชนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัตปาการลกตาบาตาปิตาสัญชาตา พาหิราชตุปัทวะอเสสาวินยังยันโตอนันตชินเตชะสาวชโตเมสกิเจนะสถาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชรามัชชันหิวิหลันตังมหิตเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปริสาสภาอิเจมันโตสุกุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาวะ ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตารายโยสธัมมานุภาวปาลิโตจารามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมขรังอุทิตโครัสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชยมังคลานิมาราติเรกามพิยุทิสสะปารติงโกลัมปานาลาวกมะคมัฏฐตยขังคันติสุทันตวิธินาขันทีขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังคาวกิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชยมังคลานิโอกิตขตมติหัตถสุธารุนันตังเทวันทิโยปชนะปะถังกุลิมาลวัตตังพิอิทธิพิสังคมตโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชยมังคลานิกตวานะกัตถมุรังอวิ อิวะคพิริยาจิตยายทุตถาวจานังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมาติสัจจะกวาทเกตุงวาทาเปโรปิตมานังอริยันตภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาพุตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงพุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเสสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพุตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพมังวิสุทธิชุติมิทธิปกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทิเนทิเนสรเตมตันติหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัต ทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโยมาหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเตเตนะสัจจ วัชเชนะโสตุเตชยมังคลังพยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเร วิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคปโตปโมทติสุนัขตังสมังคลังสุภพตังสุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุดิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังป โนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานักกัตตวานะละพันตเตปทักขิเนโพตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบห้าปฏิทานคถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรวติคะเรไตหิงไตหิงตาธรรมทานเนนภวันตุภูชิตาโสติงกรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจามัชชาจานวกาจะภิกขโวอาสารามิกาธนวตีอุปสกาหามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานะพุตตาสุกิตาภวตุเต ชัยลาภุชาเยปิญจัตถสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิกานิยังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราปจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะหัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัพพะปุเนยมะธัมเมอริยปะเวทิเตสปสนาโหนตุสพเพปิปันนิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังภเวชันโตกาเลโทภวสตุวุธิภาวายะสตานังสมิท ทางเนตุเมธาเมมาตาติปิตาจะอัตระชังนิจังระขันติบุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังระขันติ ระขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุยอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตะ สัมพตังปุญญสัมปตังทัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาธานันททันตุสทายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิระโตโหนตุขฉันตุเทวตาคตาบทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโหติสนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตนะรักขัมปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตนะรักขัมปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตนะรักขัมปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตนะรักขัมปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเต เชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเหนะ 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 รักขัง พันธามิ สัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ แบ่งให้คุณแต้วด้วยนะครับ